รลลายิันไนไปเบิร์นนุ่มกันว่าคาเสจายในการเดินทางกับบ้าน,นี่สีเบิร์ตท่ายสียใสใจคายั้งเน่นอกจากพี่น้องไปเบิร์นนุ่มกันแล้วจะพี่น้องก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม,ม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ตสุขสุขคนละจ้ะมาพบมาพบกับสองซาลาวมะนาวสมคือเกาเดธอ์จ้ะรเมื่อนี้มะนาวสิกับบ้านวันที่สิบสี่ขึ้นรถกับบ้านจากกันที่พัก ขาก็กซี่ไปม้ชิดแล้วการกับสื่อตัวม้ชิดไปลุงบกโซมุกดาหารแล้วก็ขามฟังคาจำบัตรจำบัตรจำเอกสารไปโอดฟังเล้าสิเบิร์ประมาณเท่าใดนอกจากพี่น้องตอนนี้อ่ะมะนาวต่างงบใบมะนาวต่างงบใบนี่อยู่ที่ <c oughs> อยู่ที่เท่าไรพันโกพันเจ็ดพันแปดเก่าซี 2อ0พมะนาวต่างงบไหวรวมทั้งสื่อตัวคาจำดานค่าจำเอกสารแล้กการรวมทั้งคาแท็กซี่ไปมอชีดนาะทพพีน้องรวมทั้งสื่อตัวนำมะนาวต่างเป่าไวส2ง0ันสวาสิเกินเปลาบบหลือวาสิรุดเปลาไปติดตามชมน้ำกันเลยจ้ะเรียกมะน,นาวสิ้ทายภาพบรรยากาศในการเดินทางให้พอ่อเมพี่น้องฟัง ปมแม่พี่น้องเบิ่งนุากันนะจ๊ะพี่น้องว่าตอนนี้กาขึ้นทางด้วนมาแบบถนนแบบว่าพี่นอ้องเออสูงหล้กก็เห็นตึกสูงสูงใหญ่ๆง,งามๆหลเลยถนนนี่ถนนแบบสูงแบบสูงแห้งเลยกับแบบมองเห็นวิวสวยงามค่ะไอนี่เราจะพี่น้องซุดหย่อนลิ้นคนเห็นถนนนี่จ้าหอดมอชิดสองแล้วจ้าพี่น้องนี่ด้อจ้า จ่ายค่าทางด่วนไปในพวกที่หาบาทบาื้หาที่พวกบาทนี่แหละจ้าค่าแท,ท,ท็กซี่กับสองลอยก็บาทสองลอยหาสิบสี่ก็เลยหายไปสองลอยหาสิบห้าเลยจ้ามาในหมอฉีดแล้วตรวจเศษอการคนกับสิบห้าไลน์นอกจากพี่น้องนี่เขาข้าก็มาแวะกินกว๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเพราะว่าบริกากินข้าวเช้าบริกากินข้าวเที่ยง ยิ้วเขาแห้งแห้งแหลกไปลึงลอยบาทกะเลืออยู่หาสิบบาทสือไปหนึ่งดอลอยบาทนะจ้าอ่าเย็นตาโฟนี่นะค่ะเสบบ่เสบบ่หูนอกจากพี่น้องโองหูแต่ว่าหิ้วเขาแห้งก็เลยแบบว่าเสบไปเบิดเลยพี่น้องอย่างหนึ่งก็คือข้องหมักแนเย็นตาโฟเสียบบ่เสบกะกินได้ของหมักเนะจ้ะ คนกับสิบร้ายเป็นไดเนาะพี่นาะโบเมนเทศก,กาลเนาะจ้าถ้าเป็นเทศก,กาลอ้คนร้ายค่ะรถกะออกกอขาวๆคนบร้ายคือเทศก,กาลค่ะเทศก,กาลเนี่ยป้าตู้พี่นนองเอ้ยคนแน่นเลยแหละมากะมากคนเดียวเฮาบุ๊มมีคนจับกล่องห้เด้อจ้าจับกล่องเองเด้อจ้าเด้เอ,อมากคนเดียว กบารานคนเดียวโตคนเดียวเลยจ้ะไปริลล์น้ำกันว่าสิเป็นได้ไงเนาะปลายทางของเฮาวเราจะไปเนาะคนมาลัยจ้ะจกินข้าวอิ่ม,มลดดรุ่กลางกระมันนางกินหมักม่วงต่อเด้จ้ะเพราะว่ากินข้าวบุอิม่มกินก๋วยเตี๋ยวบุอิม่มก็เริ่มมะนังกินหมักม่วงต่อเด้จ้ะ แก่ห่วงแก่สวงแวงดดเปียงเยงเลยจ้าแดดค่ะแดดแม่ชายสลาที่สี่ที่เจ็ดโอ้ พกปล่อยหาสิบสามบาทสี่ที่นั่งแปดเอชานชลาสี่สิบเจ็ดออกเวลาพกมุ่งหาสิบหานาทีนะจ๊ะตอนนี้ก่ห้ากาสี่เวลาเจ็ดกมงตอนนี้ห้าก่าหามุ่งนะจ๊ะ ถ้าก็หาโมงอีกชั่วโมงหนึ่งได้นนเกือบเ <ลด S 1> กือบชั่วโมงไปเลยจ้าคนกับบได้ร้ายคนกับบได้มี่โมเมนทเทศก,กาลดี๋ยวาเจ้าก็เป็นรับเอาคนอยู่ไปนะอ,ยอายาเอียงกกเกาะบบกซ้อนหน่ะไปแหละพี่เอาะอายุตามอูรถตอนนี้กะมีแค่สองสามคนเนะาะมะน,นาวนะเกือบตุกรถพราวามาคนเดียวแล้วไปที่นี่ เจ็บท้องไปเขาห้องน้ำโยดีแต่ข้าจะโทรนำโชกดีโชกดีเกือบได้เกือบตกหลดเกือบไหลเมื่อเฮ้ยโชกดีไปพี่น้องเออทียังมาท่านเพราะว่าพนไมีเบอรโทรพันโทรหามาคนเดียวเนาะกระลำบาก ผมมีคนเผากระเป๋าบมมีคนนี่เจ็บท้องเขาหําแหงตอนนี้การลดก็อออแล้วเป็นเวลาอาสิบแปดนาฬิกาาสิบห้านาทีการลดออกพี่น้องไปเบิ่งน้กันว่าเทาสี่หอดบอกเขาซ้อมหมกดาหารตอนเจกมู่คนกับบลายบมันเทศก,กาลดาวเทศก,การนี่ป๊อดคนแน่นเต็มเลยเลยจ้ะ ลดถึงมีตาขันใหญ่ๆหลายหลายเลยจ้ะจ <c oughs> ชโชคดีแห่งนี้ถึงได้เกินรถทันจนสัน่นจนมาลอยเบดเลยจ้ะเกิ <c oughs> <c oughs> ดเรื่องแบบนี้ขึ้นกระตุกใจแล้วเนาะยานบรได้ขึ้นรถจ้ะแต่นายที่ว่าชโชคดีแห่งเดินจะเด้อได้ขึ้นรถอยู่เกือบตกรถ ขโมมีเบอร์โทรนี่อุย้ยเมันโทรหามากล้ายเ่ออยู่ข้าเขาหงหน้าแบบโทรศัพท์อันนี้เอากระเป๋าไ,ไิถือไปนำมาจากพี่น้องถก็ออกไปวังวังยู่จ้ะไปไฟนี่ไล,ล,ล่ไล่เลยจ้ะมาคนเดียวเนาะปกติกับมากับหมูหรือว่ามากับ คนแบบเดียวกันการสิแบบซอยกันเบืองกระเป๋าอะไรคนนึงไปเขาห้างน้าก็ไปได้แล้วจ้ะอันนี้เขาอ้ยลําบากงาคนเดียวแบบหนุ่นันแค่หนักนรถทัวร์จ้าได้นั่งก็อีเดียวนั่งก็อีเดียวนั่งก็อีคนเดียวแต่เด้อคนเด้เบียดใคร วันไม่คม่อยมาเบียร์นี่น้ำงคนเดียวหลุดเจอกันเลยจัดเจอกันที่ปองปศสัมุกดาหารจ้าตอนนี้การุดท,ทั่วบังกะโมเวหับออกคนอยู่ในอู่ รือในบริษัทอันที่เฮานางมาเด้จ้ะพี่น้องคนขึ้นมาบัดน,นี้ร้ายห้าย,ยพี่น้องเอ้ยเต็มคันรหลดพอดีเลยส่วนมามาส่วนลาย,ย,ยนี่ก็คือสิไปมุกดาหานเด้จ้ะแบบห้ายแบบร้ายแหงเลยจ้ะขึ้นมาบัดเดียวเพราะว่าเขาจะจองตัวไหวแล้วนะจ้าก็าเลยขาจะขับรถผ่านอูมาแวะครับคน ตอนนี้ก็มาหอดคุลาดแล้วจาาว้ามาแวะเอาคูปองแหลกอาหารแหลกอาหารกินนะจา้ามาหอดคุลาดแล้วจา้าหลังจากนั้นเท่ากับตอนนี้กะตัดผาามาหอดจากแยวจังหวัดมุกดาหารแล้วนะจานา้ามุกนาเขาสู้บกซ้อมมุกดาหารนะจา้าตอนนี้กะติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกัจจิภาพี่น้องเขาบอกก็ซ้อมหมุกดาหารเลยจา้าเขาไปเบิง่งว่าคนในบอกก็ซ้อมหมุกดาหารสี่ลายหรือบอลนะจา้าตอนนี้การใส่ใจของเหากะยังรวมบ่ได้นะจ้า,จาเพราะว่ายังบบท่านเหาะจุดไม้ไปลายทางเดียวกับสีเหลือบรวมให้พี่นนองเบิง่งฟังเบิ่งเนาะแต่ที่แน่ๆน่ก็ฮูว่า อ๋อในบอกก็ซอมหมู่ทหารอีกคนกับพวกด้ร้ายเนะจ้ะธรรมดาอยู่เพราะว่าบูมเอนเทศกาลเนาะจา้ะแล้วก็มาสือปีโลสือตัวลดนาะจา้ะตอนนี้กางกันค่ากินเนี่ยก็หาสิบบาทเนาะจ้ะพี่น้องค่าปีโหลดนี่ก็หาร้อยหรือหกร้อยกว่าบาทจา้ะและ้วกลางค่าทางด่วนอีกหกสิบห้าบาท แล้วกคา่าทางด่วนอีกหกบหาบาทค่าแท็กซี่อีก2องร้อบาทตาแล้วกันมาซื้อปีนี่ก็เจบห้าบาทนะจางเจ็ดสิบห้าบาทละกันล่อรถซื้อปีรถเจ็ดสิบห้าบาทละกันล่อรดนะจ๊ะ งบในการเดินทางตังเปลวไวา่าสองพันสองร้อยนะจ๊ะ <c oughs> ตอนนี้กะมังหอดปกสอสมุกดหาาแล้วค่ะเบิดไปหนึ่งพเจสิบเก้าบาทแล้วนะจ๊ะพี่น้องยังอีกสองขันตอนอดด้านแล้วนะจ้ะสิลงจำบัตรนะจ๊ะเด้อบาทนี้เนดะ้อลงจำบัตรกันนะจ๊ะ เบิงใบรุ่นนอกว่าจิเสียทะเลแล้วพี่น้องนาจำบัตรแต่ว่าใบลงไปทาให้เบิงด้วยยานมันพิกษกดระเบียบของตอมอของดานาน่าจะนอยานเผินบ่ออนุญาตให้ทายานพิกษกดระเบียบเดี๋ยวสีขึ้น,น,นมาเฉลยเลยจะเดพี <คำ S 1> ่นางกลัวมิตรภาพไทยลาลเาด้วยจ้ากะเสียคารพันปอมอ่าทะเลเกาะห้าสิบบาทจ้าปอมระวงัง ไทาลาวเด้อจ้ะแล้วก็มุ่งหน้าไปสูส่สะพานแม่น้ำคลองแห่งที่สองสะพานไทยลาวอ่ามุกดาหารสวัสด์เขตเด้อจ้ะไปแบบเียบเงียบเลยจ้ะนี่นนนก็สิมีรถคนลาวข่ามมาหลายคันอยู่เด้อจ้ะข่ามเขามาซื้อสัอนซื้อนี่ที่เพิ่นก็นขเข้ามาเที่ยวเข้ามาซื้อของซื้อสินค้า นี่เลจ่ามุงนาคาซูสภานมิตรภาพไทยลาวแรงที่สองแบบสวยงามเลจ่านี่เลจ่าฟังเขตฟังของไทยนาะพี่น้องในสภานมิตรภาพไทยลาวฟังของไทยก็จะเป็นมีเส้นยลักเป็นทุ่งไทยเลจ้าแล้วก็สภานก็จะส,สวยงามน่าจะพี่น้องสะอาดสะอาดอยแล้วก็ฟังของลาวก็สิมี สะพานในสะพานก็สิเป็นทุ่งลาวนะจ๊ะแบง่งแบบแบ่งเขตกันนะจ๊ะมีถุ่งของไทยของลาวนะจ๊ะคนอยู่คนเราฟังหลขนสินค้าก,ก็ะล่หลายเลอจ้าเนี่ยนะจ้ะไม่นำของแบบอา้าดใหญ่แล้วก็กว้างแหงนะจ๊ะกว้างใหญ่เลยจ้ะนี่ก็คือเป็นน้องชสยกับน้องสาวมาหับนะจ๊ะน้องชายกับน้องสะภ้มาหับ แล้วก็น้องสาวมาหาพระจา้านี่มาหอดฟังเล้าก็สิมีทุ่งเล้านะจ๊ะห้องแต่ละฝั่งของสะพานก็สิมีทุ่งไทยกับทุ่งเล่านี่นะจ๊ะพี่น้องหอดแล้วจา้าหอดบานท่าแล้วจา้าหอดแล้วจา้าอยู่ทางบุกดังนั้นกับสวัสในเขตนี้นี่ก็เข้าสู่ต่วหม้อเล้านะจ๊ รถคนสิขามีตะขันใหญ่ๆไล,ๆล่ไล่ดยเฉ้าะพี่น้องอากาศอนันมุกดาหารสวนในเขนี้อากาศเยน็นเย็นเลยจะสวงนี่นี่มาหอดกระป้าทุกอากาศดีค่ะเลยอากาศแบบดีค่ะเลยจะเย็นเย็นเลยจ้ารถคนสีขาวมีตะขันใหญ่ๆ,ๆเลยจ้ะหลยแหงเลยจ้ะรถเล่าขามไปกันลลยไล่มันกำลังมาเนาะ รถตู้ว่ามี่รถตูน้นาท่องเที่ยวรถเนสิ้นขาแบบอ่าอีกยัางละลายอย่างของใส่คองอุปริโรุอุบลิปุนี่แหละจ้ะแล้วก็รถน้ำมันน้ำมันเชื้อเฟืองเชื้อไฟนี่แหละจา้าพี่น้องมีกระสิเป็นดานหรือว่าต่อหมอห้อลาวเด้อจ้าหัวนแล้วจา้าว่าสิมาหัวนันแหละจ้าพี่นอ้องโอ้ยมะนาวเล ดีแต่มีน้องชายไปหาแต่จา่าตอนนี้มะนาวกับสีลุงไปลุงไปจาบัตรกันเด้จ้าพี่น้องกระสีบแดไทยาย้เบิง้งขึ้นกาวแล้วนอจกจะยานพิษกดเพินินเยอะเป็นรถน้ำมันรถคนสินขาเลยพี่น้องลายลายลายแหงแล้วจ้ะเอากาจจำบัตรเรียบร้อยเพื่อแล้วน่จาจะพี่น้อง สุดท้ายแล้วค่าใส่ใจเขากะเกินเป่าที่ตั้งไหวนะจ้าพี่น้องเอ้ยผิดพลาดแต่กะเกินมาไล่ดอกจ้าพี่น้องมะนาวกบสีข้อหล่ำข,ลข้อลักข้อจบคีบไว้เพียงเท่านี้นะจ้ากาบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอสุู้สุคนนะจ้าที่เขามารับชมรับฟังนะจ้าขอขอบคุณนะจ๊ะกาบสวัสดีและสบายดีเบิด์สุูุสุคนนะจ๊ะเด้อ